อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับบังก้าฟูลสกอร์ กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ วันนี้เรามามองกันที่ บอลของลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันนี้บอลของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีอยู่สามคู่สามคู่ด้วยกันนะครับอ่ะ บังก้าก็จะมาดู ในคู่ของทางเมาส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ราสตารัส การาตาซาราย เรามาดู line up ของคู่นี้กันนะครับ line up ของคู่นี้เนี่ย ทาง มอส คาดว่าทาง โค้ช เออริงมอลเนี่ย คาดว่าจะจัดทัพในแผน สามห้าสอง ผู้รักษาประตูจะเป็นคาสตอม และ กองหลังสามตัว เป็นฮาวกัน และ ยอนบัก และ เออริงเซน และ กองกลางห้าตัวเป็น ลิเนส และก็เบอร์วิก และแฮเกม และก็ ทางเอริกเซน นะครับเอริกเซนและ ฮาแกน ส่วนหน้าเป้าสองตัวเนี่ยเป็น เบิร์น เบิร์นฮิลเซนและ ไอเคม ส่วนทาง การาตาลายเนี่ยจะนำทัพมาโดยอาคารเบิร์น คาดว่าจะจัด จะจัดแผนในระบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นโมสเลล่า และ กองหลังสี่ตัวเป็นทางโบอี้ และ เนลสันและ ไฮฮาน และตัว กองหลังริมเส้นเป็นอัง เคเลเยอร์ นะครับ ส่วนกองกลางกองกลางของทางฝั่งของกาลาตาซารายนั้นกองกลางเป็นโอลิเวียร่าและ คูลูนะครับ ส่วน สามตัวคอย ทำเกม มี ตัวอย่าง ยูมาร์และ มอร์เทน และปีกซ้ายเป็น อังเตอร์คูรู และหน้าเป้าเป็นอีกาดี้ คอยทำ คอยทำประตูให้กับทางกาลาตาซารายนะครับ เรามาดู สภาพความพร้อมของ ทีมมอกันนะครับ ตัวชะตัวแทนจากทางลีกโนเวย์เนี่ยเพิ่งจะปิดรังเจ้าไปกับทางวาเรลันกาไปศูนย์ต่อศูนย์ ในเพื่อ ในใน ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อน จะฟาดแข่งกันเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบน แน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดเนี่ยจะอยู่กันครบเครื่องอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนสภาพทีมของสภาพทีมล่าสุดของทาง กาลาตาซารายเนี่ย ตัวแทนจากลีกตุรกีเพิ่งจะเปิดรัง เปิดรัง เอาชนะ กับทาง แฮป ซอนสปอร์นะครับไปสองต่อศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาดู ราคา ของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เปิดออกมาที่ราคาเสมอตอนนี้ณเวลานี้นะครับเปิดออกมาที่ราคาเสมอ ส่วนในราคาจ่ายน้ำจ่ายน้ำล้นๆเลยนะครับ ตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำเก้า ส่วนสูงต่ำนั้นสองลูกครึ่ง ฝั่งส่วนฝั่งสูงเนี่ยจ่ายอยู่ที่น้ำแปดตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำเก้านะครับ และฝั่งต่ำฝั่งต่ำเนี่ยจ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำเก้านะครับ เราก็ มาดู กันอีกคู่นึงครับ อีกคู่เนี่ยบางครั้งก็ มองกันในลีกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาดูในคู่ของบาก้า เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพานิไนกอตนะครับ เรามาดู line up ของคู่นี้กันนะครับ line up line up ทาง line up ของคู่นี้เนี่ยทางบาก้าคาดว่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม ทางผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นมาเทอุส และกองหลังสี่ตัวเนี่ย
ลีนตามมาเหล็กในศึกยูฟ่าคอน
เป็น โกเมส แล้วก็ฟอนเต้นะครับและเนียกาเด
ยูฟ่าโปร
และมาริน ส่วนกองกลางสามตัวเนี่ยเป็น ตัวตัวริมเส้นเนี่ยเป็นฮอนด้า แล้วก็เซนเตอร์กลางเนี่ยเป็น
ลีนตามมาเหล็ก
คาวันโย
ยูฟ่า
และริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็น มูราดี
ครับ
ส่วนปีกซ้าย
ลีน
เป็นบูมาและปีกขวาเป็นเปซี่ส่วน
วินเด เปิด
กอง
สูง
กองหน้าเป้าเนี่ยคอยทำเกมเนี่ยเป็นมาโร
แล้ว เองไปได้เลยสำหรับลีนตามมาเหล็กจาก
ส่วนทางฝั่งของพานาธิไนกอสเนี่ย
เลเปิด
คาดว่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง
ครับ
เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นบิโยรี
เปิด
และ
เดต้า
กองหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นวาเจนิส
ลีนมองว่าน่าจะคว้า
และ
ได้ในศึกยูฟ่า
เยนวาย
ครับ
และมูนุส
ได้เลยแล้วนะฟุตบอล
แล้วก็ กองหลังสี่ตัว เป็นมาเรโนวิช
เด็ก
ส่วนกองกลางเนี่ยกองกลางเป็น เปเรส
ไป
และฟิลเฮนา
มาเละครับนะต้อง เออครับนะอยากทำต่อก็แอบ
และ
แอบทีเด็ดเจ็ดเจ็ดมาด้วย
หน้า กองหน้าสามตัวเนี่ย เป็น มาซินี่และดูลิสิต และ เบนัสส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็น ซุปอานะครับ ส่วน เรามาดู ผลงาน ห้านัดหลังสุดกันนะครับของทาง บาก้า ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางบาก้าเนี่ย ดูเฉพาะ ในลีกยูฟ่าที่เพิ่งเตะกันไปสองนัดนะครับเห็นได้ว่าทางบาก้าเนี่ยชนะ ไป สามศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่ง แต่ว่าในลีก แชมเปี้ยนลีกเนี่ย บาก้าก็น่าจะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ส่วนทางฝั่งของพานิพานิไนกอตนะครับ ฟอร์มห้านัด หลังสุด อ่ะ ฟอร์ม สี่นัดหลังสุดละกันนะครับ เพราะมันเตะกันสี่นัดหลังสุดครับดูเราดูกันในเฉพาะในลีกของยูฟ่า อ่ะลีกของยูฟ่าเนี่ย ทางพีนาพีนาทีไนกอสเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เห็นได้ว่าทางพีนาไนกอสเนี่ย ฟอร์มดูค่อนข้างไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูความพร้อมก่อนเกมของทาง บาก้าสำหรับบาก้าเนี่ยเจ้าถิ่นสโมสรตัวตัวแทนจากโปรตุเกสเนี่ย ภายใต้การนำทีมของกุนซืออูโต้โอเก้เนี่ยผลงานที่ผ่านมาเขา ฝ่าด่านชนะทาง ที เอส ซี บาสกาโตโปรามาด้วยสกอร์สอง สองนัด รวมเจ็ดประตูนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ ด้านการจัดทัพ คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ จะมีตัวผู้เล่นอย่าง เมสซี่และโบมาคอยปั้นเกมอย่างที่ว่าบอกไลน์อัพไปเมื่อกี้นะฮะ และยังมีหัวหอกอย่างอาวาโร ยาล่า คอยทำเกมล่าสกอร์ ส่วนทางฝั่งของ พีนาไนไลกอตเนี่ย ภายใต้การนำทีมของกุนซืออีวานยาโนวิชเนี่ย ผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาฝ่าด่านชนะทีมดังอย่างมาร์เซย์มาได้โดยการชนะจุดโทษแบบ ลุ้นสุดๆนะครับ แมตช์ที่ต้องดวลกับบาก้าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นงานยาก โดยสภาพความพร้อม เกมวันนี้รอเช็คความความฟิตทางแบ็กซ้ายอย่าง กวนกาแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นหลักอย่างดานิเอล เมนซินีและบาเนลฟิลิปเนี่ย คอยสร้างสรรค์เกม ในนัดนี้นะครับ ส่วนทัศนะของผมเนี่ยมองว่าเจ้าบ้านอย่าง สปอร์ติ้งบาก้าเนี่ยพวกเขาเป็นทีมจากโปรตุเกสที่มีผล งานเข้ารอบชนะกับทาง ที เอส ซี บาก้า โตโปราด้วยสกอร์รวมเจ็ดประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนของอย่างพานาธิไนกอสเนี่ยรอบที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดี เช่นเดียวกันนะครับ ที่ ที่ชนะทางมาร์เซย์มาได้ด้วยการทำจุดโทษ แต่ ทาง เลทราคาเนี่ยเปิดออกมา บาก้าเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก แนะนำว่า ให้อยู่ฝั่ง ทางบาก้าเป็นทีมที่แข็งกว่านะครับ เพราะดูจากรูปเกมแล้วเนี่ย ดูจากผลงานฟอร์มแล้วเนี่ย ทางบาก้าทำได้ดีกว่า พอสมควรนะครับ เรามาดู ราคาณ ตอนนี้นะครับ ราคาณตอนนี้เปิดมาที่ครึ่งลูกแล้วตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ ครึ่งควบลูกนะครับ ในราคาจ่ายน้ำแปด ส่วนทาง สูงต่ำนั้นเปิดอยู่ที่สองลูกครึ่งตอนนี้ไหลลงไปที่ สองลูกควบนะครับ ฝั่งสูงนั้นจ่ายอยู่ที่น้ำเก้าตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำล้นๆนะครับ ส่วนต่ำนั้นจ่ายอยู่ที่น้ำเก้าตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำแปด วันนี้ เราก็มาสรุปกันเลยนะครับ มีให้สองคู่ คู่แรก เราให้ไปที่กาลาตาซาราย ต่อกาลาตาซารายในราคาเสมอ ส่วนทาง อีกคู่หนึ่งเนี่ย ให้ไปทางบาก้าในราคาครึ่งลูก นะครับ อ่ะ ก็บอลก็เตะกันเวลา ตีสอง ของวันนี้ ค่ำคืนนี้นะครับก็รอเรียรอลุ้นรอชม รอกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้บังก้าก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไอ้ยาถ้า